ตอนที่สองทรงแน่วแน่การแพทย์เพื่อปวงประชา ขอให้ลืม ลืมให้หมด อย่าให้มีความจำอะไรเลย จำอะไรขึ้นมา ก็ล้วนแต่เป็นความทุกข์ทั้งนั้น เป็นพระราชดำรัสของขัตติยนารี สมเด็จพระศรีสวรินทิราพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ตลอดชั่วชีวิตของพระองค์นั้น ทรงต้องเผชิญกับความทุกข์โทมนัสตลอดมา เริ่มจากการสูญเสียพระราชโอรสและพระราชธิดารวมหกพระองค์ ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหันของพระราชโอรสทั้งสอง เจ้าฟ้าวชิรุณหิต และเจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย ทำให้ทรงตกพระทัยถึงขั้นทรงไม่เสวย ดำเนินไม่ได้ และทรงประชวรในที่สุด คณะแพทย์จึงถวายคำแนะนำให้เสด็จไปประทับรักษาพระองค์ที่เมืองชายทะเล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จประพาสและประทับพักฟื้นณพระตำหนักตำบลศรีราชาจังหวัดชลบุรี และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักพระราชทาน เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาบรมราชเทวี เสด็จประทับที่พระตำหนักชายทะเลศรีราชา ด้วยภูมิอากาศที่เอื้อแก่การฟื้นฟูพระสุขภาพ พร้อมกับทรงอยู่ห่างไกลจากสถานที่คุ้นเคย ที่ทำให้ย้อนระลึกถึงแต่ความสูญเสียโทมนัส จึงทำให้พระอาการประชวรทุเลาลง จึงพอพระราชฤทัยที่จะประทับที่พระตำหนักแห่งนี้เป็นเวลานาน ในระหว่างที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ณตำหนักศรีราชา และความโทมนัสผ่อนคลายลงไปนั้น ทรงดำริที่จะช่วยเหลือข้าราชบริพารและประชาชน ด้วยการทรงงานเพื่อผู้ป่วย เปลี่ยนพระตำหนักของพระองค์ท่านเป็นสถานพยาบาล ด้วยทรงดำริว่า ประชาชนย่อมมีความเดือดร้อนทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้นั้น ถ้าได้มีสถานพยาบาลคนเจ็บไข้ขึ้นในตำบลนี้ นอกจากจะได้ใช้เป็นที่รักษาพยาบาลข้าราชบริพารและผู้ที่ตามเสด็จนั้นแล้ว ยังจะเป็นสาธารณประโยชน์ ให้ประชาชนในท้องถิ่นที่ใกล้เคียงได้พึ่งพาอาศัยในยามเจ็บไข้ ซึ่งเป็นสาธารณกุศล และเป็นการช่วยชาติบ้านเมืองอีกส่วนหนึ่ง จึงเป็นที่มาของโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาขึ้นจวบจนปัจจุบัน